ทางพุทธวจนะไม่มีการบริกรรมคาถาดังที่กล่าวมาแล้วนั้น แต่จากประวัติศาสตร์ชาติไทยพระนเรศวรก็ดี พระเจ้าตากสินมหาราชก็ดี เวลาจะยกทัพประชิดข้าศึกก็สวดบทพาหุงมหากาทุกครั้ง และก็ได้รับชัยชนะตลอด นี่เป็นเหตุจากการที่พาหุงมหากาเป็นการสวดสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งปราบมารและได้ชัยชนะในที่สุดหรือไม่ แม้สาวกจะเป็นผู้แต่งแต่ก็แต่งด้วยคำที่พูดแต่ความเก่งบารมีของพระเจ้าทั้งนั้น ถือว่าบทสวดนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ขอความเห็นพระอาจารย์ครับ
ไม่มีความเห็นหรอก อาตมาก็ใช้ความเห็นศาสดา ก็โยมกลับไปดู10พระสูตรนี้ให้ดีใช่ไหม อ่านทวนอีกสัก100 รอบนะถ้าโยมถูกผู้เจ้าก็ผิดมันก็แค่นั้นเองง่ายๆผู้เจ้าก็บอกแล้วสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกับกลอนมันจะดีสวยสละสลวยขนาดไหนก็ตาม อย่าไปเงี่ยหูลงฟังอย่าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนศาสดาตรัสไม่ใช่อาตมาพูดอาตมา เอาคำศาสดามาให้โยมได้ยินเพราะนั้นโยมต้องไปนั่งเถียงกับผู้เจ้าเองนะต้องไปเข้าพบผู้เจ้าแล้วบอกที่ผู้เจ้าพูดอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเลยกับผมว่าอันเนี้ยสรรเสริญผู้เจ้าเนี่ยมันดีแล้วใช่ไหม เพราะนั้นอาตมาก็ไม่เอา เพราะผู้เจ้าก็บอกแล้ว เปรียบเหมือนเนื้อไม้ใหม่ที่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกใช่ไหมอีกพระสูตรหนึ่งอะไร <coughs> บอกว่า ภิกษุทั้งหลายเรื่องนี้เคยมีมาแล้วนะ กลองศึกของกษัตริย์ทัศรหะเรียกว่าอนาคานั้นมีอยู่ เมื่อกลองอนากาศนี้มีแผลแตกหรือลิพวกกษัตริย์ทัศรหะได้หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมลงในรอยแตกนั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อเชื่อมปะหลายครั้งหลายคราวเช่นนั้นนานเข้าก็ถึงสมัยหนึ่งซึ่งเนื้อไม้เดิมของตัวกลองหมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ใช่ไหม ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตผู้เจ้ารู้เลยในอนาคตนะ จักมีภิกษุทั้งหลาย สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีในอนาคตจะมีภิกษุไม่ยอมฟังคำพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน หลายคนมาบอกอาตมาว่าเนี่ยผิดหรือเปล่าบอกไม่ผิดอันนี้ผู้เจ้าพูดเองแต่เป็นนัยยะตรงข้าม ว่า ในอนาคตจะมี